โอเคครับ สวัสดีครับผมก็ มาอยู่ในรายการรีวิวเจอร์ซี่ by P นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวเสื้อฟุตบอลนะครับผม แต่จะมาสอนวิธีการดูแลและรักษาเสื้อฟุตบอลนะครับ เผื่อจะยังมีใครที่ไม่รู้นะครับผม ก็เป็น basic เลยนะครับผมสำหรับเสื้อฟุตบอลนะครับผม มาเริ่มกันที่การ ใช้ไม้แขวนเสื้อก่อนนะครับผม สำหรับไม้แขวนเสื้อเนี่ย ผมจะแนะนำให้ใช้เป็นแบบพลาสติกนะครับ แบบหนาๆอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ควรใช้แบบลวดนะแบบอันนี้คือแบบลวด เหตุผลเพราะอะไร ถ้าเกิดคุณใช้แบบเนี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะทำให้เสื้อฟุตบอลของคุณเนี่ยไหลตกได้นะครับผม นะ ถ้าใช้อย่างเงี้ยมันจะ ทำให้ ฟุตเสื้อบอลคุณอ่ะมันไม่เสียทรงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนเปียกหรือว่าตอนแห้งนะครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นเสื้อฟุตบอล2ตัวที่ผมใส่ออกกำลังกายแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะ มาซักครับ โอเคครับผม ไปกัน โอเคครับสำหรับขั้นตอนการซักก็ไม่ยากครับผม อันนี้ผมเตรียม ไว้แล้วนะครับผม ง่ายๆเลยก็คือตอนแรกผมก็เปิดน้ำไว้ใช่ไหม แล้วก็ใช้เนี่ยฮะ เป็นน้ำยาซักผ้านะฮะ อันนี้ผมแนะนำนะเป็นไฟลายนะครับผม ถุงสีเขียวอ่อนนะครับผม ถือว่า หอมมากครับ เป็นกลิ่นเมลอนนะครับผมแนะนำให้ลองใช้ เวลาจะใช้เนี่ยก็เปิดน้ำใช่ไหมระหว่างคุณเปิดน้ำคุณก็เทเนี่ยลงไปได้เลย ก็ถ้าคุณซักแค่ตัวเดียวคุณก็ไม่ต้องเทเยอะครับผม แต่นี้ผมซัก3ตัวไงผมก็เลยใส่ไป พอประมาณฮะกะเอาให้มันสะอาดนะครับผม นะเสื้อฟุตบอลมันซักง่ายอยู่แล้ว โอเคเรามาเริ่มกันเลย ทีละตัวเลยกัน เริ่มจากเชียงรายนะฮะ เติร์ด2021 2022เนี่ยใส่ไปเลย ปึ๊บ นี่ แบงคอก 2020 2021 อ่ะไปก่อน แล้วก็ เชียงรายนะครับ แชมป์2019 2020 ก็ใส่ไปเลยครับเนี่ย กดก็กดกดกดเอาครับผมเนี่ยฮะ ง่ายๆครับ แล้วก็ กดกดย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับผมเสื้อบอลมันซักง่ายอยู่แล้วล่ะ นะครับผม ก็อย่าไป แนะนำนะครับว่าตอนซักก็ อย่าไปบิดขยี้มันเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นตอน ล้างน้ำ ตอนซักอยู่ด้วยผงซักฟอก ด้วยน้ำยาซักผ้านะครับหรือว่า เป็นตอนล้างน้ำเปล่านะครับผมเพราะว่ามันมีพวกเฟลกอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่อยากให้มันพังง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนได้เปลี่ยนบ่อยๆนะก็ถนอมถนอมหน่อย ว่ามัน เป็นอะไรที่บอบบางนะครับผมเสื้อบอลเพราะมันทำให้น้ำหนักมันแบบเบาๆเนาะยิ่งเป็นเกรด player แล้วก็สาเหตุที่ผมใช้เป็นน้ำยาซักผ้านะ เพราะว่าถ้าเป็น เขาเรียกอะไรผงซักฟอกนะฮะมันจะทำให้ กลิ่นมันไม่หอมเท่านะ อันนี้ผมเคยลองใช้แล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะครับผม แล้วก็มันจะไปทำลายพวกสีของเนื้อผ้าด้วยนะครับ ก็เลยใช้เป็นน้ำยาซักผ้าจะปลอดภัยมากกว่านะครับผม แล้วก็น้ำยาซักปรับผ้านุ่มเนี่ยไม่ควรเลยครับผม อันนี้ก็ แน่นอน ไป ทำลายเนื้อผ้านะครับผม เพราะมันทำให้เนื้อผ้านุ่มไง ทำให้เส้นใยของ ตัวเนื้อผ้า เสื้อฟุตบอลเนี่ยมัน พังง่ายขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้นก็น้ำยาซักผ้าเพียวๆไปเลยครับผม แนะนำ นะครับ อันนี้ผมก็ ซักไปเรื่อยๆครับ เอาแบบพอประมาณนะให้มันหอมๆนะครับผม ถ้าเกิดได้ที่แล้วก็ เดี๋ยวก็เตรียมล้างน้ำเปล่าได้เลย ก็น่าจะล้างสัก 5 ครั้งนะครับ ล้างน้ำเปล่าผ่านน้ำเปล่าสัก 5 ครั้งก็น่าจะโอเคแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ ตัดข้ามไปนะกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ล้างน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะฮะ ก่อนที่จะตากคุณก็ผมแนะนำนะครับผม ให้ทำการกลับเสื้อนะครับผม โอ้ ลำบากหน่อยนะ ใช้กล้องมือถือนะครับผม ผมกลับเสื้อก่อน นี่ดีกว่า ครับเนี่ยก็ประมาณนี้กลับเสื้อตากนะครับผม ก็เดี๋ยวขอตัดช่วงแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปตากเลยนะ ก็นะครับผมสำหรับ เสื้อฟุตบอลนะควรตากในที่ที่เป็น ในอาคารนะครับผมไม่ควรตาก ในที่เป็น กลางแจ้งนะครับผมเพราะว่าแดดมันจะทำให้เฟลกเราเนี่ยแตกได้นะครับผมตาก พวกในอาคารนะครับเดี๋ยวผมใส่กระมังก่อนเดี๋ยวน้ำมันหยดใส่พอดีที่หอผมเนี่ยมันมี ที่ตากแบบในอาคารอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ อากาศก็เหมือนฝนจะตกเลยนะครับผม ก็อาจจะแห้งช้าหน่อยนะครับ ต่อให้เป็นเสื้อบอลถ้าอากาศไม่ดีก็ อาจจะทำให้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยแห้งช้าได้นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรผม ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว <coughs> ไม่ได้แบบรีบขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าวันนี้มันไม่มีเรียนนะก็เลย ตากผ้าหน่อย นะครับผม นี่ก็ ตากไปเลย นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การดูแลเสื้อฟุตบอลนะครับผม ก็ เดี๋ยววันจันทร์หน้านะครับ ก็จะกลับมารีวิวเสื้อฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับผม แต่จะเป็นทีมอะไรก็ รอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ